อันนี้เวลา 21:20 นะคะ มาดู มาดูนะคะ พี่พยาบาลคนนี้นะคะ เป็นหัวหน้า ANC แผนกฝากครรภ์นะคะ อุทิศงานนะคะ ตอนนี้ยังไม่ลงนะคะ ตั้งแต่เช้านะคะ อยู่เวรเช้า 8 โมงครึ่ง แต่พี่เขามา 8 โมงนะคะ หาพี่พยาบาลที่อุทิศงานได้เท่านี้ไม่ได้อีกแล้วนะคะ สุดยอดนะคะ
ทำเพื่อคนไข้ของเราให้พ้น
ให้พ้นอะไรคะ
ให้พ้นระยะวิกฤต
ดู เห็นไหม เห็นไหมนะคะ สุดยอดเลยนะคะ ขอชื่นชมนะคะ อยากให้เป็นพยาบาลดีเด่นของประเทศไทยด้วยซ้ำนะคะ
No, no, no.
<laughs> นี่นะคะ อุทิศงานสุดยอด เก็บเม็ดทุกหน่วยนะ เพื่อให้คนไข้ได้การรักษาที่มีคุณภาพและประสิท